สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะเราก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพิ่มยอดหัวใจใน TikTok ของเรากันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดหัวใจ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามา search คำว่า KMK Social กันเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานที่ด้านนี้กันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถกดล็อกอินที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ของเรานะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะคลิกไปที่ TikTok ของเรากันนะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการไปได้เลย แล้ววันนี้เราก็จะมาเพิ่มยอดหัวใจกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนบริการเราก็เลือกบริการที่เราต้องการไปได้นั่นเอง ในส่วนบริการตรงนี้ก็จะมี rate ราคา rate รับประกันแจ้งเราอยู่นั่นเองนะคะ เราก็สามารถเลือกที่เราต้องการไปได้เลย เสร็จแล้วนะคะเรากลับไปที่ TikTok ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่เราต้องการได้แล้ว ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบนค่ะ แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานำลิงก์มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการยอดไลค์เท่าไหร่เราก็เพิ่มลงไปได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็เพิ่มไปที่ 100 หัวใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเฉลี่ยให้เรา 1 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลย เมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการเช็คประวัติการสั่งซื้อของเรา ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นค่าบริการต่างๆของเรานะคะ แล้วก็บริการที่เราได้เลือกไป ทางบนนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเราเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เข้าใช้งานใหม่หรือยอดเงินไม่พอ เราก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกมาที่ปุ่มเติมเงินนะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกบริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และก็ Cryptocurrency นะคะ เราก็สามารถเลือกบริการที่เราต้องการไปได้เลย ทั้ง 3 บริการนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็สามารถอ่านแล้วก็ทำตามไปได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เข้าใช้งานเว็บไซต์ และเกิดปัญหาอะไรต้องการแจ้งหรือติดต่อแอดมินนะคะ ก็คลิกมาที่ปุ่มติดต่อแอดมินกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหานั่นเองนะคะ หรือสำหรับใครนะคะ ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ เราก็สามารถกรอกไปที่กล่องด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ เมื่อเราแจ้งเรียบร้อยแล้วก็ให้กดส่งตัวลงไปได้เลย หรือสำหรับใครนะคะ ต้องการติดต่อแอดมินโดยตรง ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราอยู่ 24 ชั่วโมงกันเลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ลองใช้งานกันด้วย ก็สามารถคลิกมาที่ปุ่มแนะนำเพื่อน เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีลิงก์ให้เรากดคัดลอกนะคะ แล้วก็กดคัดลอกแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะกลับไปที่ TikTok ของเรากัน และตรงนี้นะคะก็จะเป็นยอดหัวใจก่อนที่เราจะทำการรีหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดรีไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ